โอ้ย เอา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  อืม เอา ดูดูเขาทำ ดูเขาทำกัน อืม โอ้โห ดูดขึ้นบนนั้น อ่ะเข้ากล้องเข้ากล้องเอาไง กล้องเอ้ย เดินมา เดินมาลูก จะลงยังไง ลูกบ้านนี้ เอาเอา เอา เดินอีกแล้วเอา ขึ้นอีกแล้ว อ่ะ <laughs> โอ้ย เหนื่อย มาอีก มากันอีกเอา เหนียว เหนียวขึ้นมั่ง ได้ ตอนแรกขึ้นกันสามคนเลยนะ ตอนแรกขึ้นกันทั้งสามคนเลยลูกอุ้ย ลูกเอ้ย จะซนไปถึงไหนเนี่ยลูกฮะ จะซนไปถึงไหน เอา ดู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 ท่าเดินเขาดูท่าเดินเขา อืม เข่งจริงๆเลยลูก ฮะลูกแม่ห้อยโหนบนอากาศอุ้ย ปีนกัน เอาเอาเอาแม่เอาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยให้แม่ลงไหมให้แม่ลงไหม เอาเอาแม่แม่แม่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยโอ้ โอ้ย ก็ยังชั่วเสื้อผ้าพี่ครีมหล่นหมดเลย อืม เอาเดี๋ยวเข้ากล้อง เอาเข้ากล้องว่าไงลูกจะเอายังไงเข้ากล้องจะลงไหม กล้องจะลงไหม ฮะ แม่ลงไหม เอาลงไหมลูก มาแม่ลงมา โอ้ยขึ้นได้ต้องลงได้สิลูกลุบลุบอืม เสี่ย เสี่ยต้ม เสี่ยเอ้ย เสี่ยต้มไม่หนักนะคะไม่หนักนะ <laughs> ไม่หนักนะเบามากเลยนะแม่ใส่แค่ตอนถ่ายคลิปเฉยๆนะคะ <laughs> ใส่แค่ตอนถ่ายคลิปเฉยๆนะ คนรวยอ่ะฮะ คนรวยเหรอลูก โอ้โห ท่านั่งคนรวยดูสิเนี่ย รวยมากเลยเสี่ยต้ม เสี่ยต้มเอ้ย พี่คิมมา โอ้ยพี่ครีมไปซื้ออาหารมาให้ กอดไว้เลยเหรอลูกเข้ากล้อง น้องกอดอาหารไว้เลยเหรอลูกของหนูเหรอลูก แม่ให้พี่ครีมไปซื้อให้ สี่โหล เอ้า กระโดดตบพี่สามสีน้ำจีก็ตบต่ออีกโอ้ยหวงอาหารกันกลัวไม่ได้กิน กลัวไม่ได้กินเดี๋ยวแม่ให้กินลูกเดี๋ยวแม่ให้กินนะลูกนะ อ่ะเขาปั้นมากอดต่ออีก อืม นอนเฝ้าเลย <laughs> พี่ครีมเพิ่งซื้ออาหารมาแล้วก็หวงกันเห็นอาหารแล้วเฝ้ากัน ดูนะอาจจะทำโอ้โห โดด โดดสูงขนาดนั้นเลย โอ้โห ข้าวตัง สุดยอดโดดจากนี่ จากนี่มานี่ ไกลมากโอ้โห สุดยอด เจ๊น้ำตาล เดี๋ยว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 แม่ทำให้แม่ทำให้แม่ทำข้าวให้ แป๊บนึงนะลูกนะ